สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ flexible working กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ พอดีเรื่องราวตัวนี้มันเป็นประเด็นค่อนข้างเยอะในมุมของโดยเฉพาะส่วนตัวผมเองนะฮะ เพราะว่าได้เจอกับลูกค้าหลายรายในช่วงนี้ครับ ที่เขาพยายามที่จะทำให้งานของเขามัน flexible หรือว่ามันยืดหยุ่นมากขึ้น โดยตั้งใจว่าจะวางแผนเป็นปีหน้าเลยนะฮะ เป็น เอช อาร์ planning ในปีหน้าว่ามีประเด็นตรงไหนบ้างที่พอจะทำให้มันยืดหยุ่นได้ในการทำงาน ก็เลยหยิบยกเอาประเด็นเรื่องนี้มาคุยกันในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ คำถามที่ตามมาเกี่ยวกับ flexible working ก็คือมันมีผลกระทบในทางบวกต่อเรื่องของ well-being ของพนักงานหรือเปล่า คำว่า well-being หมายถึงอะไร เราก็ใช้กันเยอะเหมือนกันในแวดวง เอช อาร์ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับ คำว่า well-being จริงๆ มันก็คือเรื่องของเอ่อสภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของพนักงานในนัยยะแบบนั้นนะฮะว่าถ้าองค์กรส่งเสริม well-being ของพนักงานในเชิงบวกเนี่ยนั่นแปลว่าพนักงานมาทำงานทุกวัน เขาจะมีความรู้สึกว่าที่นี่ส่งเสริมชีวิตและความเป็นอยู่ของเขาให้มันดีขึ้น หรืออาจจะไม่ได้ดีขึ้นแบบสุดหูสุดตาเพียงแต่เรามาอยู่ที่นี่แล้วมันก็สบายอ่ะมันไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของเรามันแย่ลงในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ flexible working เนี่ยจากงานวิจัยของทาง ซี ไอ พี ดี เองเนี่ยนะครับ เขาค่อนข้างจะยืนยันไปในเชิงบวกนะครับว่าองค์กรใดก็แล้วแต่ที่ออกแบบวิธีการบริหารหรือการทำงานแบบยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันมีผลกระทบในเชิงบวกต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของพนักงาน ก็คือผลกระทบเชิงบวกต่อ well-being ของพนักงานนะครับ ซึ่งพอมันส่งผลกระทบเชิงบวกเนี่ยถามว่าแล้วมันมีผลกระทบต่อเรื่องอะไรบ้าง หลักๆนะฮะที่อยู่ในบทความเรื่อง Health and Well-being at Work ในปี สองพันสิบเก้า ที่สำรวจโดย ซี ไอ พี ดี เนี่ยเขาสรุปประเด็นมา สาม ประเด็นหลักๆเลยนะครับ ว่าถ้าเราทำเรื่องของ flexible working เนี่ย well-being ที่ผลกระทบเชิงบวกต่อพนักงานตัวแรกเลยก็คือเรื่องของเอ่อขวัญกำลังใจของพนักงาน รวมถึงเรื่องของ employee engagement ซึ่งก็คือความผูกพันของพนักงานต่อองค์กรเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น สกอร์ที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาว่าองค์กรใดที่ให้ความสำคัญในเรื่องของ flexible working อย่างจริงจังเนี่ยนะครับ มันส่งผลทำให้ engagement score ของพนักงานเนี่ยสูงขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนที่จะออกแบบเรื่องของ flexible working นะครับ ตัวที่สองก็คือเรื่องของ สุขภาพและความเป็นอยู่ของพนักงานก็จะมีความรู้สึกว่าพนักงานจะรู้สึกว่าดีขึ้นในเรื่องของสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตของพนักงานทั้งสองด้านประกอบกัน อันนี้ก็เป็นผลดีในตัวที่สองของ flexible working นะครับ ตัวที่สามมันต่อเนื่องมาจากสุขภาพก็คือเรื่องของอัตราการลาป่วยของพนักงานไม่ว่าจะเป็นลักษณะการป่วยทางกายหรือป่วยทางใจเนี่ยมันจะน้อยลง ซึ่งมันก็เป็นเชิงบวกว่านั่นแปลว่าพนักงานเองก็มีความสุขแล้วก็มีความแข็งแรงในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเขามากขึ้นนั่นเอง ตัวเหตุผลประกอบนะครับที่ทำให้พนักงานรู้สึกแฮปปี้ขึ้นเนี่ยนะครับเหตุผลแรกก็คือมันช่วยลดเวลาในการเดินทาง ก็คือองค์กรที่ออกแบบเรื่องของ flexible working เนี่ยแรกๆเลยสิ่งที่เขาออกแบบก็คือพนักงานสามารถที่จะนั่งทำงานที่ไหนก็ได้ที่มัน flexible พอ เพราะฉะนั้นตัวแรกที่องค์กรพอที่จะทำได้นะครับก็คือเรื่องของเวลาในการเข้างานหรือสถานที่ที่ต้องใช้ในการทำงาน มันก็เลยไปลดเรื่องของการเดินทางของพนักงานลง ซึ่ง ในเมืองใหญ่ๆในหลายประเทศมันก็ยังคงมีประเด็นเรื่องของช่วงเวลาที่แบบ prime time นะครับรถติดมากออกมาพร้อมกัน อย่างช่วงเร่งด่วนเหมือนในกรุงเทพบ้านเราอะครับเหมือนกันนะครับช่วงตั้งแต่เจ็ดโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณเก้าโมงเช้าหรือหลังห้าโมงเย็นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่รถติดมากเพราะฉะนั้นมันก่อให้เกิดความเครียดมากๆท่านเคยนั่งอยู่บนรถนานๆ สองถึงสาม ชั่วโมงโดยที่ไม่ขยับตัวไปไหนบ้างหรือเปล่าถ้ารู้สึกแบบนั้นนั่นแหละฮะความเครียดมันจะก่อตัวแล้วมันก็สะสมเพราะฉะนั้นถ้าองค์กรสามารถที่จะออกแบบเรื่องของ flexible working ในเรื่องของเวลาในเรื่องของสถานที่มันช่วยลดเรื่องของการเดินทางในช่วงแบบนั้นของพนักงานลงได้เนี่ยมันก็ไปส่งผลต่อความเครียดที่มันลดลงของพนักงานด้วยอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับเรื่องของการเดินทาง ตัวที่สองที่มันเป็นส่งเสริมเรื่องของพนักงานแฮปปี้มากขึ้นก็คือการออกแบบ flexible working เนี่ยมันช่วยเรื่องของ work life balance ของพนักงานได้ดีขึ้น บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ integration ไปแล้ว work กับ life มันต้องอยู่รวมกันแยกออกจากกันไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือมันสามารถที่จะสร้างความสมดุลนั่นเองระหว่างชีวิตของการทำงานกับชีวิตของ ส่วนตัวที่เราต้องการจะใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือกับครอบครัวถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าองค์กรเรามีระบบ flexible working ที่ออกแบบได้อย่างลงตัวเนี่ยนะครับ มันจะช่วยทำให้พนักงานเลือกที่จะทำงานในเวลาที่เขาสะดวกได้มากขึ้นบางช่วงเวลาที่ต้องดูแลครอบครัวเขาก็สามารถที่จะปลีกเวลาตรงนั้นไปดูแลเรื่องของส่วนตัวหรือเรื่องของครอบครัวได้ดีขึ้นด้วยซึ่งถ้าเมื่อไหร่สองเรื่องนี้มันลงตัวมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยส่งเสริมให้พนักงานลดความเครียดในการทำงานลงไปได้อีกเช่นกัน บางคนเนี่ยมีลูกเล็กนะครับบางคนพ่อแม่ชรานะครับก็ต้องให้เวลาดูแลกับท่านๆเหล่านี้ค่อนข้างเยอะ องค์กรที่ strict มากๆกับเรื่องของการทำงานโดยที่ไม่ยึดเรื่องของ flexible ในยุคนี้ มันต้องทำให้พนักงานตัดสินใจ บางคนเนี่ยเคยเจอมาเลยนะฮะ คนเก่งๆของเราเลยเนี่ยนะฮะ เขาต้องตัดสินใจออกจากองค์กร เพราะเขาต้องเลือกครอบครัว เขาต้องเลือกคุณพ่อคุณแม่เขาซึ่งอายุเยอะและต้องเป็นมีคนที่ต้องดูแลแบบ full time ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะออกจากองค์กร ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นั่นแปลว่าในมุมขององค์กรเองเนี่ยครับ มันก็จะมีปัญหาละว่าเราขาดคนเก่งไปคนนึง แล้วถ้าคนอื่นล่ะด้วยสภาพแบบนี้ คนอื่นมันก็น่าจะมีอยู่อยู่เบื้องบ้างเหมือนกันนะฮะ ที่พ่อแม่หรือว่ามีครอบครัวที่ต้องดูแล ดังนั้นถ้าองค์กรสามารถที่จะออกแบบ flexible working เพื่อตอบโจทย์จุดนี้ของพนักงานได้เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้ เรียกว่าพนักงานผ่อนคลายความตึงเครียดในเรื่องพวกนี้ลงได้ แล้วก็สามารถแบ่งเวลาดูแลครอบครัว แบ่งเวลาดูแลงานของเขาได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งตัวที่สามก็คือการส่งเสริม well-being ของพนักงานก็เนื่องมาจากพนักงานสามารถที่จะมีอิสระในการทำงานของเขา ซึ่งตรงนี้มันตอบโจทย์ในมุมของ motivation นะฮะ หรือว่าการสร้างแรงจูงใจของพนักงานได้ค่อนข้างดี เพราะว่าหลายตำราที่เราอ่านกันนะครับ เรื่องของจิตวิทยา เรื่องของการสร้างแรงจูงใจเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนว่า พนักงานหรือคนเราเนี่ยจะมีแรงจูงใจมากขึ้น ถ้าเขามีอิสระในการที่จะเลือกวิธีคิดวิธีการทำงาน หรือแม้กระทั่งเลือกเวลาที่เขาสะดวกจะทำงาน เพียงแต่ว่าโอเคองค์กรอาจจะต้องมีกรอบบางอย่าง เพื่อเป็นกรอบกว้างๆ ให้เขาเป็นไกด์ไลน์ในการทำงานบ้าง ซึ่งถ้าเราออกแบบ flexible working ได้ดี พนักงานจะมีอิสระในการคิดในการวางแผนทำงานตรงนี้ได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็จะส่งเสริมให้เกิดความเครียดน้อยลงถูกไหมฮะ แล้วก็ส่งเสริมให้เขามีความรู้สึกว่ามันมีแรงจูงใจในสิ่งที่เขาอยากทำ passion มันมากขึ้น แทนที่จะโดนกดดันด้วยเวลาที่ต้อง fix ตายตัว โดนกดดันด้วยสถานที่ที่ต้องเดินทางไปอยู่ทุกวัน สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆลดลง ถ้าองค์กรเราออกแบบ flexible working ได้ดี ซึ่งนี่ก็คือผลกระทบในเชิงบวกนะครับ มันก็เลยมีคำถามในทางตรงกันข้ามตามมาว่าเอาจริงๆแล้วคำว่า flexible working เนี่ยมันไม่มีผลลบเลยหรือเปล่า เอาเข้าจริงๆแล้วผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ข้อดีอย่างที่เราว่ากันไปเรื่องของ flexible working แต่ข้อจำกัดหรือข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันก็คือตัวตัวระบบมันอะดี แต่ถ้าเราเอามาใช้ผิดประเภทหรือออกแบบได้ไม่ค่อยดีนักเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้พนักงานรู้สึกเครียดกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงก็คือเราคงต้องเลือกพนักงานอย่างที่เคยคุยๆมาหลายตอนแล้วว่าการออกแบบ flexible working เนี่ยมันเป็นการออกแบบระบบการทำงาน ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนระบบการทำงานในองค์กรของเราเนี่ยแน่นอนมันย่อมส่งผลกระทบต่อคุณสมบัติของพนักงานที่จะต้องมาทำงาน ดังนั้น flexible ต้องเหมาะสมกับคนแบบไหน นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารกับฝ่ายบุคคลเนี่ยจะต้องคิดต่อให้ได้ ว่าคนของเราที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเขาเหมาะไหม บางคนอาจจะบอกว่าใช้ช่องว่างของ flexible working ในการตักตวง หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองก็มีนะครับ คือถ้าพนักงานของเราเป็นลักษณะแบบนี้นั่นแปลว่าพอเราวางระบบ flexible working เสร็จแล้วเราคงต้องมีวิธีการในการที่จะเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดของพนักงานกลุ่มนี้ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ เราอาจจะต้องเริ่มที่จะต้องรับพนักงานด้วยคุณสมบัติใหม่เข้ามาให้สอดคล้องกับวิถีการทำงานแบบใหม่ของเราด้วย คนที่จะทำงานแบบ flexible ได้ดีเนี่ยจะต้องมี ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า self discipline ที่สูงมากนะครับ คือต้องดูแลตัวเองได้ มีวินัยในตัวเอง ไม่ถูก distract หรือไม่ถูกดึงไปกับสิ่งยั่วยวนใจในแต่ละช่วงเวลา ถ้าพนักงานคนนั้นมีตรงนี้แข็งแรงมากเนี่ย เขาจะประสบความสำเร็จมากในสภาพการทำงานแบบยืดหยุ่น ซึ่งไม่มีอะไรตายตัวเลย แต่เขาจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราออกแบบ flexible working เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ มองในเรื่องของคุณสมบัติของพนักงานด้วยอีกต่อหนึ่งด้วย มิฉะนั้นแล้วเราอาจจะเจอว่า flexible working ที่เราทำมาเพื่อส่งเสริมให้มันเกิดสิ่งที่เป็นเชิงบวกกับพนักงานกับองค์กรเนี่ย มันกลายเป็นว่าพนักงานแฮปปี้แล้วก็ทำให้องค์กรเสียหาย โดยที่พนักงานบางคน อันนี้ผมเคยเจอกับตัวเลยนะครับ พนักงานบางคนไปไปรับงานกับอีกบริษัทหนึ่งเลย ทั้งๆที่เป็นคู่แข่งกับเราด้วยนะฮะ แต่เนื่องจากมัน flexible พอไงครับ ที่เขาพอที่จะทำงาน ไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทำงานจากไหนก็ได้ ระบบ control มันก็แค่เช็คอินกันวันละครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง ดังนั้นเขาก็สามารถไปรับงานอื่นจากองค์กรอื่น เป็นฟรีแลนซ์แบบแข่งขันกับองค์กรตัวเองก็มี ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเกิดผลเสียกับธุรกิจขององค์กร ด้วยสภาพวิธีการทำงานแบบ flexible แต่พนักงานไม่ flexible ในเชิงบวกตามสภาพขององค์กรนะครับ นี่ก็คือผลเสียที่ถ้าเราไม่วางแผนรองรับเรื่องนี้ ระบบ flexible working มันอาจจะกลายเป็นระบบที่ไม่ได้สอมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลเชิงบวกกับองค์กรก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็ องค์กรไหนนะครับที่ต้องการจะวางระบบ flexible working ให้มันดีแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คงต้องย้อนไปฟังตั้งแต่แรกนะฮะก็คือ ตอบ สามคำถามให้ได้ก่อนนะฮะ when where แล้วก็ how ตอบ สามคำถามนี้ได้แล้วมันจะได้ระบบงานว่าอะไรที่เราควรจะ flexible ถ้ายังคิดไม่ออก podcast ตอนที่แล้วผมก็มีบอกไปละว่ามันมีตัวไหนบ้างที่พอจะ flexible ได้ในยุคนี้ ลองเอามาเลือกดูแล้วก็ทำให้เป็นระบบ หลังจากนั้นก็ต้องมาดูละว่าพนักงานแบบไหนที่เหมาะสมกับการทำงานแบบนี้ทำให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ระบบ flexible working ที่ตอบโจทย์พนักงาน แล้วก็ตอบโจทย์องค์กรได้ทั้งสองทาง ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดี